สวัสดีครับ ถิ่นอีสานบ้านหนองครก สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ มาพ้อกันอีกตามเคยครับ กับถิ่นอีสานบ้านหนองครกทางช่องยูทูบ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้กับถิ่นอีสานบ้านหนองครกกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง มาครับ มื้อนี้ถิ่นอีสานสิพามากินข้าวกับตำมะเขือ ตำมะเขือเด้อพี่น้อง นี่ตำมะเขือ ก็คือตำบักหุ่งเฮาหั่นแหละเนาะ แล้วก็มีส้มปลา ส้มปลาขาวพี่น้องนี่ เพิ่นเฮ็ดเป็นก้อนๆ มาของฝากพุ้นละ จากสารคามอีกแล้วละ แล้วก็มีปิ้งดากไก่ มีหน่อไม้ครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ใบขิงเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ใบขิง กินกับใบขิงมื้อนี้ คันบ่ย้านเผ็ดก็มีหมากพริกหน่วยเด้อ กินกับส้มปลาพี่น้อง มาพี่น้องมา มาคำแรกเบิ่งก่อน ตำมะเขือมื้อนี้ ขอให้มันพี่น้อง ส้มพอดีเลย ใบขิงพ่อพี่น้อง มันจะหอมพอดี พยายามเก็บคือจะเอาใบแก่หลายเลยพี่น้อง มันหยำยาก เอาใบอ่อนๆ พอดี เก็บเลือกเอาแต่อยู่ปลายๆ มัน คันอยู่เหง้าๆ มันสิแก่แล้ว ตำมะเขือ ตำแล้วมันสิเมินสินะพี่น้อง มันสิหยิบยาก คุ้ยคำใหญ่ๆ เลยแล้ว ปิ้งดากไก่ กินดากมัน ใส่ครับ ใส่คำละดากเลยพี่น้องเอ้ย ส้มปลา มันก็ตำคือบักหุ่งเฮาแหล้ว ว่าตำมะเขือตำจั่งใด๋พี่น้อง มันก็ตำคือทั่วไปล่ะพี่น้อง ตำคือตำบักหุ่งเฮา ตำบักถั่วเฮานี่ล่ะ คันว่าเผ็ดพี่น้อง ใส่ได้ ลูกโดด โอ้ย คุ้ยยากแฮงมันเมิน ยากสดเลยแล้วพี่น้อง นี่ บ่วงคุ้ยยากหลาย ส้มปลาพี่น้อง เฮีย กินมึงเด้อพี่น้องเด้อ ใบขิงมันหอมหอมเลย หังจะใบอ่อนๆ มัน โอ้ หอมครับ ส้มปลาก็แซ่บพ่อแม่พี่น้อง แฮงเผ็ดเข้าไปใหญ่หรือเปล่า จ้ำน้ำมัน <coughs> ตำมะเขือก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ลองตำเบิ่งเด้อ ตำคือบักหุ่งเฮานี่ล่ะ ปิ้งดากไก่ก็แซ่บ มีแต่แนวแซ่บๆ นะ เจริญอาหาร เบิดพอดีละ สองตอน ว่า เทิงเผ็ดเทิงแซ่บพี่น้องเอ้ย ว่า มันก็แซ่บอยู่แล้วครับ ตำมะเขือ มันก็คือตำบักหุ่งบ้านเฮานั่นล่ะ ลางคนว่าตำจั่งใดตำมะเขือ ผมว่าก็คือตำบักหุ่งนั่นล่ะ ผมว่าจั่งซี้นะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ครับ ที่กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้กับถิ่นอีสาน ถิ่นอีสานก็บ่มีแนวสิตอบแทนเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ นอกจากคำว่าขอบคุณ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ